เออนาตัวนาจะมาตัวนา
เอาเบิร์ดคือเกาหลี
ลกง่ายเนาะ
ลงง่ายพอเปิดน้ำใส่มะเสานี่ให้ดินพุ ดินพุมันกินน้ำก็ได้เอาไป แปด เก้า
ห้ามไปมองหน้ารุ่นพี่นะนำโชค ก็เป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> นำโชคสวนมาก รวย สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาสี่โมงเย็นนะคะ เป็นช่วง break time ของร้านอาหารค่ะ พวกเราก็ออกมาที่สวนกันนะคะ มานั่งเด็ดพริกจินดาค่ะ เป็นพริกจินดาสวนสุดท้ายที่ปลูกไว้ใน house นะคะ ตอนนี้รื้อออกมาหมดแล้วนะคะ และพ่อปู่ก็ไถสวนเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็นั่งเด็ดกันอยู่ เพราะว่าจะเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะทุกคน เอาไว้ทำอาหารในช่วงฤดูหิมะ ฤดูหนาวที่มันไม่มีพริกให้เรากินนะคะ และที่เหลือซอก็จะเอาไปทำเซตผักรวมขายค่ะผักรวมก็คือจะมีผักหลากหลายชนิดนะคะ
เซต
อยู่ในเซตเดียวกัน แล้วเราก็ขายทั้งเซตนั้นเลยค่ะทุกคน ซอก็ไม่เคยทำขายเลยนะคะ แต่จะมีลูกค้านะคะ ถามประจำเลยพี่ซอคะ น้องซอคะ ที่สวนไม่ทำเซตผักรวมขายหรอ คือถามกันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าที่เกาหลีอ่ะเขาฮิตกันมากเลยค่ะเซตผักนะคะ ซอก็เลยอยากจะมาลองทำดูค่ะ แต่ซอต้องหาผักมาอยู่ในเซตนั้นให้หลากหลายชนิดค่ะทุกคน ซอกะว่าพรุ่งนี้นะคะ ซอจะไปเอาต้นหอมที่สวนของพี่สาวเอามาใส่ในเซตผักรวมด้วยค่ะ มันจะได้หลากหลายอย่างนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เหลืออยู่อีกคันรถหนึ่งนะคะ เนี่ยที่อยู่ข้างๆซอตรงต้นไม้อะค่ะทุกคน แม่บอกว่าพรุ่งนี้ค่อยทำต่อนะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นแล้วทุกคน คือนั่งนานๆไปมันก็หนาวนะคะ แม่ก็เลยบอกทำนิดเดียวพอนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ก็โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีคือพรุ่งนี้นะคะ 엄마, 소연 나이 많아. 옛날 나중에 이렇게 똑같아요. 맞아? 응. 아이고, 안 하고 싶어요. 어떡해.
เออสวนนี่งามแต่ว่าสวนนั้น
อันนี้สวย
ว้าวสวนนี้งาม
ละส่วน
เออสวนนี้สวยขนาดเลย
เอองาม
อันนี้ของเจ้าคือกันวะ
ของเจ้าคือกัน
เออ ส่วน
เอองามงามงาม
มันบ่เหลืองอะนะ
อุ้ยข้างบนหันแม่นวะน่ะ
มันเหลืองมันเหลือง หญ้าตัวหัน
ว่าตกใจเบิดตอนแรกนึกว่าอันนั้นเป็นสวน
เลี้ยงวัว
อ๋อเป็นหญ้าหญ้าให้งัวอ๋อ
เด้ผู้น่ะ มันถอนอะไรคุณผู้ด่าผู้ด่าพวกนะแม่นเบิดเลยอยากได้ตรงใด
โอเคโอเค ขนาด ป๊าดเพิ่นทิ้งคักทิ้งแน่เนาะ
ดีสวน
เป็นสวนเลยมันถิ่งในสวนแห่ง
อื ม
นี่ไงมันเหลือง
โอเค
ว้าวสวยมากเลยโอเคเอาไปกินที่บ้านด้วยสองกิโล
ถึงแล้ว เอาเลยอะไรมันก็ได้
คนคะวันนี้ซอจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะการเก็บหอมแล้วก็จะพาทุกคนไปดูโรงงานการผลิตหอมแล้วก็ส่งนะคะสู่ตลาดนะคะเขาทำกันยังไงนะคะของชาวสวนนะคะและเจ้าของสวนของเราวันนี้ก็คือพี่นีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นลูกพี่ลูกน้องซอนะคะก็เป็นพี่นีค่ะปลูกหอมบัวนะคะหรือหอมแบ่งใช่ไหมทุกคนคะปลูก
หอมเบ้
เออเอาเขาเอิ้นหอมแบ่งบอก
กันได้อยู่หอมกันได้อยู่หอมแบ่งนะ
เออหอม
เขาบอกว่าต้นหอมนี่ล่ะ
ต้นหอมมาละ
เออต้นหอมนะคะทุกคน
หอมบัว
ต้นหอมบัวนะคะก็ปลูกเยอะมากเลยค่ะแล้วก็จะนำส่งตลาดนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าขั้นตอนการทำในวันนี้นะคะเขาทำกันยังไงแล้วราคาหอมที่เกาหลีมันราคาแค่ไหนกันนะคะลกง่ายเนาะ
ลงง่ายพอเปิดน้ำใส่มะเสานี่ให้ดินผุ ดินผุมันกินน้ำแล้วก็มีน้ำหนักขึ้นไป
อ่าแล้วหอมเราก็จะหนัก
นี่เขาเข้ามาใส่ไปนี่
โอ้น่าพด
น้ำใส่ก็คุบลงไปนี่กับป้อนเข้าไป
อ่า จ้า
ไม่ให้มันเปื้อน เพื่อให้มัน
การเปิดน้ำนี่นะใส่ใส่หอมนี่มันจะให้หอมเขามีน้ำหนัก
มีน้ำหนักแล้วมันก็บ่เหี่ยว
ราคาแพงพอมันบ่ อืม
แล้วก็ดินกับผุลกง่าย
อืม
เมื่อสามสิบนาทีเมื่อเช้านี่จ้ะ
จ้า
ให้เปิด สวยงามเงาใหญ่
อืมจ้าสวยมากๆ
ว่าว่าข่าวกูจ้าน่ากินขึ้นอย่างพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตัวน้อยมันตัวน้อยเขาก็บเอาเอาไว้ให้มันใหญ่อีกหน่อยหมดละ
จ้า
เขาจะแต่ต้นใหญ่มัน
อืม ถอนชำนาญมากๆอืมสวยสวย
แต่ละปีเอ็ดหอมเนี่ยซะ ทำทุกปีปีละ
<laughs>
หลายๆครั้งหอม มันเป็น จวัดประจำวันแล้วล่ะเอ็ดหอม
พุงว่ามันต่างกันกับที่เขาเฮ็ดบ่ น่ะดูต้นหอม
อืม
มันต่างกันเนาะอันนี้มันลำอ้วนกว่านะ
ต่างกัน
เมื่อกี้เมื่อเช้าเอาไปมันต้นน้อย
ต้นน้อยๆจงไว้เนาะ มันบ่ให้มันใหญ่ต่อไปบ่
จงไว้มีแต่รถไถละสิมาปั่นมันน่ะ
อืม
ต้นนี้มันงามนี่นี่แถวนี่เออมันสูงๆนะ
ตรงนี้บ่
นี่นี่เออนาตนาเจ้าฮะล่ะต้นน่ะ
แต่ว่ากระท้อนไปเบิดคือเก่า เอาเบิดคือเก่าดิพดเขาถอนมาแต่หุ่นคือเก่า
เอาหมด
การออกดีๆให้มันถือใบได้
ตอนแรกนะคะซอก็คิดว่าแค่ถอนต้นหอมนะคะไม่น่าจะยากอะไรก็แค่ถอนปุ๊บเอาดินออกแล้วก็ไปใส่กระบะเลยนะคะแต่พอก้มตัวลงจะถอนนะคะพี่ก็สั่งเลยว่าให้เรานะคะถอนออกแบบเหมือนตอนดึงหอมนะคะ ให้ดึงแบบให้ดึงออกด้านข้างเฉลียงเฉลียงหน่อยไม่ให้ดึงขึ้นตรงๆนะคะทุกคนแบบดึงแบบขึ้นฟ้าตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้นะคะเดี๋ยวหัวมันขาดค่ะเดี๋ยวใบมันขาดแล้วต้องค่อยๆจับไม่ให้ใบมันช้ำด้วยนะคะเพราะว่าถ้าหอมเนี่ยเวลาที่เราไปส่งเขาที่ตลาดนะคะใบช้ำใบเหลืองหัวขาดแล้วสภาพไม่ดีนะคะ ราคาจะตกทันทีเลยนะคะทุกคน
ใส่หก คุบคุบลงไป แน่นไรกับบดี มันมันสิช้ำ
อืม ค่ะ
ประมาณนั้น
คนเกาหลีซื้อไปนะคะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรต่อเลยค่ะ
โอเคเต็มแล้ว
ล้างน้ำเสร็จปุ๊บนะคะนำไปทำอาหารได้เลยค่ะ
เด็กจะหวานจิต
สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ
หลักทำกันไม่ขึ้น ก็ได้แล้วไป
เดี๋ยวถอนต้นหอมเสร็จนะคะ และจะพาทุกคนเข้าไปโรงงานนะคะ ทำความสะอาดต้นหอมส่งตลาดนะคะ ของพี่สาวนะคะ ทุกคนว่าเขาทำกันยังไงค่ะ แล้วพอทำออกมาแล้วนะคะ สภาพหอมนี่มันสวยขนาดไหนนะคะ และราคาที่เราได้รับจากตลาดที่เขาจ่ายให้เราเนี่ยได้เท่าไหร่กันนะคะ ทุกคน และตอนนี้ซอก็กำลังเก็บต้นหอมที่พี่ไม่เอานะคะ เป็นไซส์ที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ พี่บอกเก็บไปให้หมดเลยนะ
เมื่อยน้ำเหรียญนี่คือ ของซอนะคะ ก็เป็นต้นหอมที่มันเตี้ยๆสั้นๆนะคะ ที่พี่ไม่ได้เอาส่งไม่ได้เก็บส่งตลาดนะคะ เพราะว่ามันสั้นมันไม่สวยค่ะ ซอก็เลยจะเก็บ เอาไป ที่บ้านค่ะ อือหือสวยมากเลยค่ะ
ลากออกก่อนเนี่ย ตามความชินแต่ละคน
จ้ะ
บ่ให้ลากมันติดมันเลย แล้วก็ไปเป่าแล้วนะนี่ครับใส่ ชุด บ่ให้บ่ให้มีหักอย่างชุดนี่ ตอนนี้เขามากินแบบนี้ สดใส
ว้าว สวย ขาวมาก
เห็ดทองมันวะ เออหน่วยหนึ่งเห็ดทอง แต่เขาต่ำเลยทองเขาต่ำแห้งเลยแตก เจ้าเขาไปแห้งว่าลงนี่จ้ะ อ่อนเลย อืมเจ้าเขาไปไหนอะไรมันจะผ่าออกมันเออ อืม เหยียบทำไม
มันจะได้ย่าสีแดง
เหยียบ คือน้องเลยมันสิหลุด <laughs> ขาด ออกมาแม่
อีกเทื่อนึงได้อยู่อ่ะ
อ๋อ แค่ไม่สิเนี่ยเราเหยียบดูเหยียบเหยียบ
เออ
มือแกว่งไปแกว่งมา
เหยียบแห้ง
เอฟซีเพิ่น
เหยียบแห้ง
เพิ่นเฮ็ดหยังวะ เฮ็ดกำสุดท้ายมาไหนลอง
มันคือหลุดอะไรเห็นไหม
เอออะไร เอฟ ซี เบิ่ง
เนี่ยมันต้องให้แบบนี้หลุดออกเนี่ย
ขนาด
เออ
เอาแค่ตรงนี้มั้
เออ ต้องเดียวเขาไปเลยก็แต่มันขาด
อืมมันสิขาดเลยอืม
พอเอาไว้เพิ่นเบิ่งซำนั้นล่ะเด้อ
โอเคมั้
อืมบ่โอเคดอกแต่ว่าเอาซำนั้นพองานใด
เอื้อยบอกว่าบ่โอเคดอกแต่ว่าเอาซ้ำนั่นละพอแล้วว่าซั่น
เปล่า
อันเมื่อกี้นี่ขาดหมดเลยเออประสบการณ์ อยู่ตรงมุมนี่เด้
มันจะขานลอกเลย
อันนี้ไงอันเนี้ยเป็นมุมที่สอง อืมสวย อืม
พอเมื่อกี้นะคะซอลองได้ไปเป่าต้นหอมดูนะคะ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะยากอะไรค่ะทุกคน พอไปนั่งทำแล้ว อุ๊ยทุกคนมันตื่นเต้นนะคะ ก็คือมันก็ยากอยู่เด้อ นะคะ เราต้องเหยียบคันเร่งแรงๆค่ะ แล้วหอมนะคะ ดันเข้าไปลึกๆก็ไม่ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวความแรงของลมมันจะตัดใบหอมค่ะ แล้วใบหอมก็จะขาดนะคะ แต่ถ้าเราไม่ดันเข้าไปให้ได้แบบให้ได้ล็อกให้ได้จังหวะของมันนะคะ เดี๋ยวมันก็ไม่สะอาดอีกค่ะทุกคน ต้องใช้ความแบบชำนาญนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ในการทำเหมือนมากๆเลยนะคะ ทำแรกๆนี่ก็เออยากอยู่ค่ะทุกคน แล้วคนนี้นะคะก็จะเป็นแม่ย่าของพี่สาวนะคะ มาช่วยกันคัดหอมค่ะทุกคน เศษหอมที่มันเหมือนจะหลุดนะคะ เขาก็ดึงออกไปเลยนะคะ ให้มันเหลือแต่แบบใบหอมที่แบบแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เศษไม่สวยก็ดึงออกเลยค่ะทุกคน คัดแบบต้นต่อต้นแบบนี้เลยนะคะ ผ่านมือทุกต้นนะทุกคนดูสิ ส่วนต้นไหนนะคะที่มันจะมีแบบจุดเหลืองๆปลายนะคะ ปลายมันจะมีเหลืองๆอยู่ค่ะ ต้องเด็ดออกด้วยนะทุกคน คือเรามองแค่นี้ก็สวยแล้วได้แล้วนะคะ แต่คือที่เกาหลีมันละเอียดมาก เหลืองนิดเดียวปนไปนะคะ ทุกคน เท่าเม็ดงาก็ต้องเด็ดออกค่ะทุกคน ไม่งั้นนะคะ ราคาตกค่ะ และเด็ดก็เด็ดออกเยอะไม่ได้นะคะ ทุกคน ถ้าเขาสังเกตเห็นว่ารอยเด็ดมันเยอะเกินไป ราคาก็ตกอีกค่ะ ซอว่าผักที่มันไม่ค่อยสวยนะคะ คือผักที่ใช้สารเคมีได้น้อยมากๆเลยค่ะทุกคน แต่พอเวลาเราเอาไปส่งที่ตลาดนะคะ กลับกลายเป็นผักที่ไม่สวย ราคามันตกค่ะทุกคนค่ะ แล้วผู้ซื้อก็ชอบซื้ออันสวยๆนะคะ บางที ผู้ซื้อก็ไม่อยากกินนะคะ อันที่มันใส่สารยา ใส่ยาฆ่าแมลง ใส่สาร อ่า ใส่พวกสารเคมีเยอะๆนะคะ แต่พอเวลาเลือกซื้อก็เลือกซื้อแต่อันสวยๆค่ะ บางเทื่อซอก็คือว่า โอ้ มันก็สวนทางกันเนาะ
มันต้องแปดมัด
<laughs> ทุกคน
สิบ
นั่นแหละค่ะ สรุปว่า
สิบมัด
ต้องสวยมากๆเลยนะคะ ส่งตลาดค่ะ ตลาดหอมที่ประเทศเกาหลีนะคะ ก็จะคล้ายๆกับที่เมืองไทยเลยค่ะ ทุกคน จะมีช่วงแพง จะมีช่วงถูกนะคะ อย่างช่วงนี้นะคะ หอมราคาถูกมากเลยค่ะ ทำส่งตลาดนะคะ กล่องละ สิบ กิโลนะคะ ขายได้ สี่หมื่น วอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะ และถ้าถูกช่วงอ่าที่ หอมมันราคาขึ้นน่ะนะคะ ทุกคน สิบ กิโลก็ หนึ่งแสน นะคะ แปดหมื่น วอนค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ สี่พันแปดร้อย บาทเลยค่ะ ทุกคน ช่วงหอมแพงนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นช่วงหอมถูกนะคะ ทุกคนเนี่ย กล่องเนี้ยได้ราคา หนึ่งพัน บาทค่ะ และถ้าหอมมีราคาแพงนะคะ กล่องนี้ สิบ กิโลก็จะได้เลยค่ะ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะทุกคน ฤดู อ่า ฤดูกาลที่หอมมีราคาแพงนะคะ จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ
โอ้ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ โอเค ยู เอฟ
คนคะ มันเป็นภาพที่ซอเห็นแล้ว ซอสบายใจมากเลยค่ะ ซอเดินออกมาจากห้องใช่ไหมคะ นี่ซอเห็นรวยๆอยู่ชั้นสามของบ้าน แล้วก็เห็นเจ้านำโชคนะคะ อ้าว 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 <laughs> ตบกันแล้วทุกคน ทุกคนคะ นี่คือภาพลวงตานะคะ จริงๆอ่ะ รวยๆเขาเขาอ่ะ เปิดใจแล้วนะคะ เปิดใจให้น้องนำโชคนะคะ มาอยู่ด้วยแล้วนะคะ แต่พอเวลาเห็นซอเดินออกมาทุกคน คือรวยเขาจะทำแบบนี้ค่ะ เนี่ยจะเริ่มมีเสียงแล้ว แต่ตอนที่ซออยู่ในบ้านนะคะ ไม่มีเสียงนะคะ เขาก็จะอยู่ด้วยกันปกติค่ะ ถ้านำโชคไม่ไปวุ่นวายกับรวยนะคะ ค่ะ รวยก็จะไม่มีเสียงแบบเหมือนงูเห่านะ ฟู่ฟู่ฟู่แบบนี้ไม่มีนะทุกคน แต่พอซอเดินออกมานะคะ เอาแล้ว รวยเริ่ม เริ่มมีอาการค่ะทุกคนดู แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ รวยดีขึ้นมากเลยค่ะ ดู โอ้ยซอดีใจมาก เดี๋ยวทุกคนซอซูมก่อน อันนี้คือต้องซูมนะคะ เจ้านำโชคน่ะ เห็นแต่ตาค่ะ คือส่องกล้องไปแบบนี้คือรวยก็เห็นชัดเจนมากนะคะ แต่แต่นำโชคนี่ต้องมองดีๆค่ะ ไอเด็กดำของเรานะคะ โอ้ย คุณน่ะ คุณน่ะ อย่าเด้นำโชค ไม่ได้ ต้องเคารพสิทธิ์พี่ นำโชคนำโชค เธอเป็นรุ่นน้องนะ เธอต้องเคารพสิทธิ์พี่รู้ไหม ห้ามไปมองหน้ารุ่นพี่นะนำโชค สบตาก็ไม่ได้ เดี๋ยวเธอจะโดนตบนะ นะคะ และสุดท้ายรวยๆกับนำโชค ก็อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข นี่ค่ะ ปรับไม่นานเลยค่ะ ทะเลาะกันแป๊บเดียว แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> นำโชคซนมาก รวยเป็นรวยเป็นแมวที่ใจดีมากเลย แล้วก็ใจเย็นด้วยอ่ะ อันนี้ของน้องอ่ะน้ำโชค กินข้าวนะ อย่าไปแกล้งพี่รวยนะกินข้าวนะ เอ็นี่เร็ว ได้เวลากินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว นี่ค่ะทุกคนรวยไม่ขู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ฟู่ฟู่แล้วค่ะ น้ำโชคก็ซนมากเลย เพราะว่ายังเป็นเด็ก ขอบคุณนะรวย อยู่ด้วยกัน น้ำโชคไม่มีบ้านอยู่ไม่มีแม่ด้วย รวยให้ให้น้ำโชคอยู่ด้วยขอบคุณนะคะ นะ ขอบคุณรวยๆนะ รวยใจดีมากเลย ซอน่ะรักรวยที่หนึ่งอยู่แล้ว ที่สองคือน้ำโชคเนาะ โอเคไหมเออ <laughs> รวยบอกโอเค น้ำโชคบอกรักน้อยๆแต่รักนานๆเพื่อนหน่อยไปแตะหน้าเขา